เที่ยวเมืองนรก ตอนที่ 17 บทที่ 16 ชมปราสาททักษิณมังคลาวิหาร ฟังพระทักษิณมงคลเทพเจ้าบรรยายธรรม วันที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2523 อรหันต์จี้กงเสด็จลงประทับทรง กล่าวเป็นกลอนความว่า ลมหนาวโกกกระโชกดึง สนตึงยืนเด่นเขียวขจี เสียงดังพรมพื้นปฐพี แว่วธรรมบรรยายเร่งเร้า ดังจิตวิญญาณอริยะ พระถังซัมจั๋งอดีตเจ้า ชื่อทอก็หอมแต่เช้า เขาทั่วทิวาราตรี พระถังซัมจั๋งได้ไปอัญเชิญพระไตรปิฎกจากประเทศอินเดีย ต้องผ่านความทุกข์ยากลำบากและผจญผีมารต่างๆ จึงจะถึงจุดมุ่งหมาย ขณะนี้ต้องแต่งหนังสือเที่ยวเมืองสวรรค์ เพื่อสอนชาวโลกไปกาลนาน งานสูงส่งเช่นนี้เปรียบเทียบกับพระถังซัมจั๋งอัญเชิญพระไตรปิฎกได้ ระหว่างทางที่ไปธุดงค์ทางตะวันตก พวกผีมารต่างๆ ดักซุ่มอยู่ จ้องตาเป็นมันดังเสือสิงห์ ต้องการที่จะเป็นปรปักษ์ต่อพระถังซัมจั๋ง คอยขัดขวางการเดินทาง เพราะว่าเมื่อพระถังซัมจั๋งได้พระไตรปิฎกแล้ว พุทธานุภาพก็จะแพร่หลายเป็นหมื่นๆ ปี พวกมารก็ไม่มีที่จะอยู่ได้ หากพวกมารไม่กระพือปีกเข้าโจมตีญาณเมตตาแล้ว ก็คงไม่สมใจเป็นแน่แท้ แต่สวรรค์ทรงเห็นและคอยปกป้องให้ผู้ทรงธรรมตลอดเวลา อย่างเช่นหงอคงมหาปราชญ์ที่มีฤทธิ์สามารถแปรเปลี่ยนได้ถึง 72 ขบวนก็ตาม ก็ไม่อาจพ้นจากอำนาจของพระพุทธเจ้ายูไลได้เลย เหตุที่พวกมารออกรังควานนั้น คงคิดว่าเทพเจ้าไม่สามารถล่วงรู้ได้ แต่หารู้ไม่ว่าทุกอย่างได้อยู่ในอำนาจของพระพุทธเจ้ายูไลหมด ในฟ้าดินธาตุบริสุทธิ์ธรรมย่อมอยู่ได้นาน ธาตุอุบาทหรืออธรรมจะครอบงำก็เพียงชั่วขณะหนึ่งเท่านั้น เพราะขัดต่อมติสวรรค์จำต้องสลายไปเอง สวรรค์ทรงปราณีเพื่อกอบกู้มวลชน จึงประทานคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์เพื่อเผยแพร่ตลอดกาล แม้จะมีความลำบากแต่สวรรค์คุ้มครองเสมอ คนที่คิดร้ายคน ฟ้าไม่เข้าข้าง หากสวรรค์ต้องการเก็บคนก็แค่ประเดี๋ยวเดียวเท่านั้น ดังนั้นไม่ว่าจะมีอุปสรรคใดๆ ก็สามารถจะฟันฝ่าไปได้ งานที่ดีงานกุศลก็ต้องลำบากหน่อย มหาสัจธรรมบรรลุยาก ตั้งแต่โบราณมาแล้ว หลักธรรมนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลง หวังว่าศิษย์แห่งสำนักเสียเฮียงตึงทั้งหลาย ด้วยความศรัทธามุ่งมั่นบุกขึ้นหน้าไปอย่างกล้าหาญ ตะวันตกสวรรค์อยู่ต่อหน้าท่านแล้ว วันนี้ได้เวลาเที่ยวเมืองสวรรค์ หยางเซินเตรียมตัวขึ้นบนดอกบัว
กระผมนั่งเรียบร้อยแล้ว ขอเชิญอาจารย์เดินทางได้ ไม่ทราบว่าวันนี้เราจะไปไหนกันครับ
วันนี้เราจะไปยังปราสาททักษิณมังคลาวิหาร ไปนมัสการท่านพระทักษิณมงคลเทพเจ้า ถึงทักษิณมังคลาวิหารแล้ว เราก็ไปคารวะท่านเถอะ
ทิวทัศน์ที่นี่สวยงามดี แต่สิ่งต่างๆ ที่พบเห็น ล้วนมีสีแดง ต้นไม้และไม้ดอกแปลกๆ มีอยู่เต็มไปหมด รู้สึกว่าอากาศจะร้อนระอุอยู่บ้าง ด้านหน้ามีปราสาทอยู่หลังหนึ่ง มีอักษรเขียนว่า ทักษิณมังคลาวิหาร มีเปลวไฟพุ่งตรงมายังที่นั่น มิทราบว่าเพราะเหตุใดครับ
ทิศใต้เป็นธาตุไฟ สีแดงจึงรุ่งโรจน์ ดังนั้นเจ้าจึงมีความรู้สึกเช่นนี้ พวกเราเข้าไปข้างใน ไปคารวะท่านทักษิณมงคลเทพเจ้าเถิด
ขอรับ พอเข้าไปในปราสาท เห็นพระที่นั่งตรงกลางมีเทพศักดิ์สิทธิ์องค์หนึ่งประทับอยู่ เกศาสีแดง พระพักตร์ก็แดง ซึ่งความร้อนแรงเปล่งออกมารอบๆ กาย ทำให้รู้สึกอบอุ่นจนพูดไม่ถูก ทำให้เกิดพลังขึ้นเป็นร้อยเท่าทวีคูณ ขอนมัสการท่านพระทักษิณมงคลเทพเจ้า
มิต้องคารวะ ศิษย์หยางเซินสำนักเสียเฮงตึง ติดตามท่านอรหันต์จี้กงไปยังแดนสวรรค์แห่งทักษิณมงคลนี้ ข้ามีความรู้สึกปิติยินดียิ่งเพื่อกอบกู้สรรพสัตว์ เพื่อให้พวกเขารู้จักการบำเพ็ญตน เพื่อเป็นแขกผู้ทรงเกียรติของสวรรค์ ข้าก็จะเปิดเผยมหาสัจธรรมแห่งทักษิณมงคล ลงในหนังสือเที่ยวเมืองสวรรค์ เพื่อแก้ไขเปลี่ยนแปลงความคิดเห็นและประพฤติอันผิดๆ ของชาวโลก เพื่อให้มนุษย์ได้ยึดถืออยู่ในหลักธรรมชาติ ไม่ว่าจะเดินอยู่ ณ ทิศใดก็ตาม ก็สามารถยึดในจิตสวรรค์ ไม่ว่าจะทำกิจธุระใดก็ตาม ก็จะพลัดหลงในทางที่ผิดได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการบำเพ็ญมหาสัจธรรมแห่งทักษิณมงคลแล้ว ยิ่งต้องเข้าใจลึกซึ้ง จึงจะไม่ถูกรูปภายนอกหลอกเอาได้ กลายเป็นผู้หลงทาง จึงหวังว่าผู้ที่กำลังยืนอยู่ที่สี่แยกโปรดสงบจิตแล้วฟังข้า
ขอให้ท่านเทพเจ้าโปรดเมตตาทรงบรรยายสัจธรรมแห่งทักษิณมงคลอย่างละเอียด เพื่อเป็นการโปรดชาวโลกด้วยเถิด
มันเป็นหน้าที่อยู่แล้ว ไม่มีการปฏิเสธแน่ ยิ่งชาวโลกมีวิญญาณเดิมรวมเป็นหนึ่งอยู่แล้ว จึงไม่มีเหตุผลที่จะไม่กอบกู้ ข้าเป็นหนึ่งในห้าผู้อาวุโส มีตำแหน่งทางทิศใต้ จึงได้ชื่อว่าเชื้อไฟ ตำแหน่งที่อยู่ในกายมนุษย์อยู่ที่หัวใจ เลือดสดแดงที่พุ่งฉีดไปตามหลอดโลหิตไปเลี้ยงชีวิตของมนุษย์นั้น ชีพจรที่เต้นตุบๆนั้นแสดงถึงการทำงานของวิญญาณแห่งทักษิณมงคล ในการดำรงชีวิตของมนุษย์ไม่อาจหลีกเลี่ยงไฟได้เลย ในสมัยโบราณ ได้ไฟจากก้อนหินกระทบกัน หรือไม่ก็เสียดสีไม้ด้วยกันให้เกิดไฟขึ้น แต่เวลาต่อมาหินไฟก็เลิกใช้ ไม้ที่ใช้ก็เป็นเชื้อไฟก็ค่อยๆเลิกไป แสงสว่างจากตะเกียงน้ำมันก็ไม่สว่างพอ เปลี่ยนมาใช้ไฟฟ้า ด้วยแสงไฟที่แรงกล้า จึงทำให้ชาวโลกได้เห็นความสว่างแห่งอนาคต เพราะว่าไฟมีความหมายว่าความสว่าง ในที่ที่ไม่มีแสงสว่าง สีสันแห่งสรรพสิ่งก็จางไป ทำให้เข้าสู่บรรยากาศอันน่าสะพรึงกลัวของความมืด และยังเป็นแหล่งก่ออาชญากรรมอีกด้วย วันนี้ข้าจะส่องไฟศักดิ์สิทธิ์ให้ทั่วทั้งปฐพี เพื่อให้สรรพสิ่งได้ปรากฏรูปลักษณ์ของตนเอง ละทิ้งความโหดเหี้ยมที่ซ่อนเร้นอยู่ และการหลงอยู่ในความคิดเห็นอันมืดมัว จึงสามารถหนีพ้นความมืดในราตรีไปสู่ที่ที่สว่างได้ จึงไม่ต้องคอยคลำหาซึ่งอาจพลั้งตกลงสู่เหวลึก มวลมนุษย์เอ๋ย จงเปิดประตูใจเพื่อให้ใครก็ได้สามารถที่จะเห็นจิตของเจ้าว่า มีความเที่ยงตรงหรือไม่ หากมีความกล้าดังที่กล่าวมานี้แล้วก็สามารถบรรลุถึงจิตแห่งทักษิณมงคล และแน่นอนที่สุด เจ้าก็จะไม่ขี้โรค แสงธรรมสาดส่องเพราะความร้อนสามารถทำลายเชื้อโรคได้ หากเจ้าเปิดเผยห้องที่อยู่ของจิต อากาศถ่ายเทได้ เชื้อโรคร้ายและพิษร้ายที่ซ่อนเร้นอยู่ ภายหลังถูกธาตุไฟสาดส่อง ก็จะไม่มีโรคพิษเกิดขึ้น ในทางสี่แยก พอมีสัญญาณไฟแดงขึ้น รถก็ต้องหยุด หากไม่รักษากฎเกณฑ์อันนี้เพียงครู่เดียวเท่านั้น ก็คงได้เห็นเลือดออกแน่ หากขัดสัญญาณไฟของทักษิณมงคล ฝ่าไฟแดง ก็จะมีเลือดเต็มพื้น ดังนั้นตนเองต้องคอยตักเตือนตนเอง ส่วนการบำเพ็ญธรรมของมนุษย์นั้นทำอย่างไรจึงสอดคล้องต่อความต้องการของทักษิณมงคลเล่า ในฟ้าแห่งห้าอาวุโสต่างก็ปรากฏห้าสี ในระหว่างห้าสีกับธาตุไม่ปะปนกัน ไม่ถูกถลุงจนล้มจึงมีคุณสมบัติมาถึงที่นี่ได้ พวกเลือดร้อนก็จะทำให้ต้นไม้ไม้ดอกวิญญาณเดิมถูกเผาจนแห้งเฉา ตรงกันข้าม ผู้ที่เหินห่างจากการฉายส่องจากไฟ ก็จะหลงทางอยู่ในความมืด คำพังเพยว่า ใกล้ชาติสีจะแดง ใกล้หมึกสีจะดำ ดังนั้นถ้ามนุษย์หลีกห่างจากธาตุแดงแห่งทักษิณมงคลหรือธาตุแท้ เขาก็เริ่มเดินเข้าสู่ถนนที่มืด ก็จะไม่รู้ทางที่จะกลับคืน
ท่านเทพเจ้ากล่าวอย่างมีเหตุผล บารมีท่านสูงส่ง อยากได้ฟังธรรมที่แยบยลจากท่านอีกครับ
ทักษิณมงคลคือความเป็นมงคลแห่งทิศใต้ ข้านั้นอยู่ในสวรรค์แห่งฟ้าห้าอาวุโส ตำแหน่งฟ้าอัคนีทิศใต้ เชื้อไฟอันนี้คือไฟแท้ที่ดีเลิศ วิญญาณเดิมที่เป็นรูปขึ้นมา หากไม่ได้รับพลังไฟจากข้าในขณะนั้น เกรงว่าจะไม่สามารถตั้งครรภ์ได้สมบูรณ์ ทำให้พวกเขาลงมาจุติในโลกได้โดยไม่ติดขัดอะไร ดังนั้นจึงกล่าวว่าในที่ที่มีไฟก็มีวิญญาณธาตุของข้าอยู่ ไฟคือชีวิตและเป็นแหล่งกำเนิดของกำลัง หากไม่มีไฟผลักดันก็ไม่มีกำลังเกิดขึ้น คนที่เกิดมาในโลกนอกจากแล่นไปทางตะวันออกบ้าง ตะวันตกบ้าง ยังขึ้นเหนือลงใต้ หมายความว่าทิศใต้นำเกิด ทิศเหนือไปตาย หัวใจของมนุษย์ข้าเป็นผู้ดูแล ในขณะที่ขึ้นล่องเกินควร หัวใจก็หยุดเต้น คนก็ถึงการตายลง ทิศเหนือเป็นธาตุน้ำ น้ำจะกลายเป็นน้ำแข็ง ร่างก็เย็นดับจิต
ขอเรียนถามความเป็นมาแห่งเชื้อไฟสีแดง
ข้าแปลงมาจากไตรวิสุทธิ์โดยอาศัยไฟเกิดขึ้น จึงเรียกไฟสีแดง เชื้อแสงไฟ ใต้ฟ้าแปลงมาจากร่างข้า ธาตุไฟที่ร้อนในฤดูร้อน เป็นสัญลักษณ์แห่งความเจริญงอกงามของชีวิต ที่เกิดขึ้นในฤดูใบไม้ผลิและมาเจริญเติบโตในฤดูร้อน สรรพสิ่งจะเกิดความเข้มแข็งและทรงพลัง ดังนั้น หากมีแต่ฤดูใบไม้ผลิแต่ไม่มีฤดูร้อน ถึงแม้สรรพสิ่งจะเกิดขึ้นก็ไม่อาจเจริญเติบโตได้ ไฟจึงเป็นของวิเศษติดตัว อย่างไม้ขีด หลอดไฟ หม้อไฟฟ้า เตาไฟฟ้า ไฟแช็ก เครื่องไฟเหล่านี้ล้วนใช้เชื้อไฟเป็นวัตถุสัมพันธ์ จึงทำให้ชีวิตมนุษย์สะดวกสบาย รถไฟฟ้า รถยนต์ รถเครื่อง เรือยนต์ หม้อไฟฟ้าต่างๆ ไม่มีอะไรที่ไม่ใช้ไฟฟ้าผลักดัน จึงกล่าวว่า แสงฟ้าไฟหินขณะนี้กำลังขาดแคลนเชื้อเพลิง น้ำมัน ค่าของมันก็อยู่ที่ติดไฟเพื่อให้เกิดพลังงานขึ้น ดังนั้นไฟจึงเป็นพลังงานของสรรพสิ่งตามที่รู้ๆกันอยู่แล้ว นั่นคือพลังความร้อน เป็นพลังบุก เป็นพลังชีวิต
ไฟเป็นสัญลักษณ์แห่งความสว่าง หากโลกปราศจากท่านเสียแล้วจะมืดมนไปหมด คุณค่าไฟช่างมีคุณค่ายิ่งใหญ่ไร้ขอบเขต ไม่ทราบว่ามวลมนุษย์จะฝืนเรียกโดยอาศัยคุณไฟมาบำเพ็ญธรรมได้อย่างไรครับ
ข้ามิใช่ทรงคุณค่ายิ่งใหญ่ แต่การมาของข้านำมาซึ่งความสว่างไสวและมีชีวิตชีวา หากมีแสงปัญญา สรรพสิ่งสดใสไม่มีซ่อนเร้น ส่องผ่านทุกสิ่งใหญ่น้อย นำพาพวกเราไม่ให้หลงทาง ธาตุทั้งห้าได้สถิตอยู่ในตัวคนโดยทั่วถึง หากมนุษย์ไม่สามารถรักษาความพอดีของธาตุไว้ ขาดไปหรือเกินไป ก็ไม่อาจคืนต้น ทำให้ดวงจิตบกพร่องไป วันนี้ข้าจะใช้ธาตุแห่งมารยาทของห้าอาวุโสมาบรรยายช่วยมวลมนุษย์ 1. ทิศใต้เป็นธาตุไฟ
ในคุณธรรมห้าเป็นราบรื่น ในสีทั้งห้าเป็นสีแดง ในฤดูกาลเป็นฤดูร้อน อยู่ในโลกมนุษย์เป็นโชติช่วง ในเทพเป็นเทพชาวนา โดยคุณธรรมของมนุษย์เป็นมารยาท ในร่างกายมนุษย์หลักอยู่ที่หัวใจ เลือด ในศีลห้าเป็นกาเม 2 ดังได้กล่าวมาแล้วข้างต้น เหตุแห่งการสูญสลายของธาตุไฟคือ 1. ไฟ ในโบราณใช้ไม้ฟืนหุงต้ม ใช้น้ำมันจุดตะเกียง แรงไฟอ่อนละมุน แสงไฟแม้จะน้อย แต่สายตามนุษย์มองได้ไกลมาก ปัจจุบันใช้หลอดไฟฟ้า ความร้อนแรงของไฟฟ้าแรงกล้ามาก ส่องแสงไกลถึงพันๆลี้ แต่ก็เผาผลาญทำร้ายตนเอง ดังนั้นจึงทำให้คนสายตาสั้นมีมากขึ้น เพราะคงอาศัยแสงจากภายนอกมากเกินไป ทำให้พลังแสงตนเองอ่อนแอ ก็เพราะแสงกล้าทำลายอำนาจแสงของตนเอง พอไฟฟ้าดับลง แสงเทียนไม่สามารถมองเห็นภาพข้างหน้าได้ชัดเจน แสดงว่าพลังไฟของมนุษย์ลดน้อยลงไป 2. ราบรื่น ความราบรื่นทางสะดวกหมายความว่า ถึงที่หมายสะดวก คุณธรรมห้าของสวรรค์ได้แก่ ต้นราบรื่น คล่อง บริสุทธิ์ ฟ้า ขณะนี้วิทยาการก้าวหน้า การคมนาคมสะดวก ข่าวสารโทรทัศน์หนังสือพิมพ์ โทรศัพท์ น้ำประปาต่างๆเป็นต้น มีให้ใช้ถึงบ้าน ห้างสรรพสินค้า ภัตตาคาร ทุกหนทุกแห่งในเมืองเต็มไปหมด การกินการใส่สะดวกสบาย อะไรที่ควรมีก็มี ทุกๆคนสมบูรณ์พูนสุข สรรพสิ่งราบรื่น ไม่ว่าวัตถุจะอุดมสมบูรณ์ แต่ด้านจิตใจยังขาดแคลนบกพร่องอย่างมาก ตัวอย่างเช่น คนที่อยู่ห่างไกลกันเป็นพันๆไมล์ จะพบหน้ากันได้อย่างสะดวกรวดเร็ว แต่เพื่อนบ้านอยู่ติดกันกลับไม่รู้จักซึ่งกันและกัน อยู่ในชนบทถนนแคบๆแต่ไม่ติดขัด แต่ในเมืองใหญ่ๆถนนกว้างๆจราจรกลับติดขัด การได้รับความราบรื่นสะดวกสบายจนเกินควร จึงทำให้ปัญญาอันปราดเปรื่องกับความสามารถของร่างกายสูญหายไป เช่น หม้อไฟฟ้าหุงข้าวทำให้แม่บ้านขาดความสามารถในการก่อเตาติดไฟ โทรศัพท์สะดวกทำให้ผู้คนขี้เกียจจับปากกาเขียนจดหมาย ความสามารถในเชิงจดหมายจึงเสื่อมลง มีน้ำประปาถึงบ้าน ไม่ต้องหาบน้ำสาวน้ำจากบ่อ ทำให้กำลังกายอ่อนแอลง รถยนต์แทนเท้า เลยไม่ต้องออกแรงเดิน ไม่ทนต่อแรงเดินเหิน จึงกล่าวได้ว่า ปัจจุบันเจริญขึ้นแท้ที่จริงแล้วถอยหลัง วิทยาศาสตร์ทำให้มนุษยชาติมีเครื่องมือที่เจริญก้าวหน้า ซึ่งอำนวยความสะดวกอย่างไม่มีที่สิ้นสุด และนั่นก็ทำให้ความสามารถดั้งเดิมของมนุษย์หมดไป จากการดำรงชีพด้วยจิตวิญญาณ กลายมาเป็นการดำรงชีพด้วยวัตถุวิทยาศาสตร์ สูญเสียความสามารถดั้งเดิมไปมาก ดังนั้นคำว่าราบรื่นนี้ที่แท้ไม่ราบรื่น 3 ฤดูร้อน สีแดง หัวใจ โลหิต ลักษณะของสี่ฤดูคือ เกิดในฤดูใบไม้ผลิ เติบโตในฤดูร้อน เก็บเกี่ยวในฤดูใบไม้ร่วง เก็บเข้ายุ้งฉางในฤดูหนาว ในฤดูร้อนอากาศจะร้อนอบอ้าว แสงแดดแผดเผา สรรพสิ่งจะเจริญงอกงาม ไฟแม้จะเผาไหม้ แต่ในฤดูร้อนมนุษย์ก็อาศัยต้นไม้หลบเย็น ปัจจุบันมนุษย์ได้รับการบำรุงเลี้ยงอย่างดี อ้วนท้วนสมบูรณ์ แต่อารมณ์ก็พุ่งพล่าน กินเนื้อสัตว์มากมายเกินควร สะสมไขมันเอาไว้ ทำให้ร่างกายอ้วนตุ๊ตะ เมื่อย่างเข้าสู่วัยกลางคน กลับหาวิธีลดความอ้วน แม้สีหน้าจะแดงด้วยเลือดฝาด แต่มันเหมือนถูกเผาด้วยกองไฟ โรคหัวใจ โรคเส้นเลือดแตกจะเกิดขึ้นประจำ โดยเฉพาะพวกที่ขับรถเร็วอย่างจรวด พอเกิดอุบัติเหตุก็เลือดแดงฉาน ล้วนเป็นลักษณะที่เกิดจากธาตุแห่งฤดูร้อนระเบิดขึ้น 4. มารยาทกาเม ทิศใต้คือไฟ ในคุณธรรมห้าคือมารยาท ในศีลห้าคือศีลกาเม เมื่อไฟลุกก็ไร้มารยาท เมื่อไฟราคะเกิดขึ้นก็จะผิดศีลในข้อหากาเม เมื่อเกิดไฟโทสะขึ้นก็จะเผาผลาญป่าคุณธรรม ไฟแห่งโทสะไม่เพียงทำให้เกิดการแข่งแย่ง ยังทำให้เกิดการฆ่าฟันกัน ทำให้บาดเจ็บล้มตาย ดังนั้นชาวโลกควรมีมารยาทไว้ป้องกัน ใต้หล้านี้ก็จะมีแต่สันติสุข ผู้บำเพ็ญธรรม หากเกิดไฟโทสะขึ้น จิตจะลุกเป็นไฟ พื้นจิตจะสั่นสะเทือน ก็จะทำลายบุญบารมีที่สะสมไว้เป็นเถ้าถ่าน ดังนั้นจึงต้องลดไฟหยุดระเบิดเพื่อรักษาธรรมกาย ชายหญิงที่หลงใหลในเรือนร่างที่มีเลือดเนื้อ ความกำหนัดทำให้เกิดไฟราคะ จึงมักกระทำสิ่งที่ขัดต่อศีลธรรม เมื่อไฟลุกไหม้ก็จะเผาและผลที่เกิดจากต้น หากไม่ห้ามไฟราคะไว้นั้นก็จะเผาผลาญจิตนาเวทนา ผลก็ไม่มีเหลือ เพราะฉะนั้นคนต้องมีมารยาทเพื่อเปลี่ยนไฟราคะเป็นไฟศักดิ์สิทธิ์ เพื่อมาส่องนำทางผู้อื่น ชักจูงมนุษย์ ดังนั้น เมื่อพลังไฟได้ที่แล้ว ผลธรรมก็มั่นคงแข็งแรง จึงสามารถบรรลุถึงความบริสุทธิ์ของธาตุไฟแห่งทักษิณมงคลได้ ทั้งหมดที่กล่าวมาคือปรากฏการณ์ของธาตุไฟในโลกมนุษย์ ไฟให้ทั้งคุณและโทษ การใช้ต้องแยบยล เหลืออยู่จิตหนึ่งนั่นแหละ ข้าจะพาเจ้าไปชมทัศนียภาพอันมหัศจรรย์แห่งแดนทักษิณมงคลนี้ ขอกราบขอบพระคุณในการชี้แนะสั่งสอน และใครอยากได้ชมแดนมหัศจรรย์แห่งทักษิณมงคลนี้ด้วย ติดตามหลังท่านเทพเจ้าไป คิดที่จะลืมเสาะหาความลี้ลับมหัศจรรย์แห่งจักรวาลนี้ว่า เหตุไฉนหนอ จึงได้สร้างขึ้นอย่างมหัศจรรย์อย่างนี้ จนหาที่ตำหนิมิได้ มาถึงที่นี่ ทอดสายตาไปยังข้างหน้า แสงสีแดงระยิบระยับเต็มไปรอบๆ ด้านข้างมีภูเขาลูกหนึ่งกำลังพ่นถ่านลาวาสีแดงไหลออกมา นี่เป็นภูเขาไฟใช่ไหมครับ
ถูกต้อง นี่เป็นปรากฏการณ์ของภูเขาไฟกำลังระเบิด พวกถ่านลาวาล้วนมีสีแดง เชื้อไฟ เรียกอีกนัยหนึ่ง คือพลังความร้อนจากใต้พิภพ ทักษิณมังคลาวิหารนี้คืออาวุโสธาตุไฟสถิตอยู่ ดังนั้นที่นี่จึงสมบูรณ์ไปด้วยธาตุไฟ หากธาตุไฟมอดลง ทักษิณมังคลาวิหารนี้ก็จะเย็นและเปลี่ยนสี ชาวโลกจะได้กลัวการเผาสกัดจากไฟ เพราะว่าเป็นขั้นตอนหนึ่งในการทดสอบเพื่อบรรลุธรรม ภูเขาไฟและน้ำพุร้อนล้วนเป็นสิ่งวิเศษสุดของทักษิณมงคล หินลาวาที่กำลังไหลอยู่นั้นเหมือนการเต้นของหัวใจมนุษย์ โลหิตก็เหมือนของเหลวที่ไหลออกมาจากปล่องภูเขาไฟ แต่เมื่อเลือดแข็งตัวเมื่อไหร่คนก็ต้องตายลง วัตถุดิบของไฟก็คือแก๊ส น้ำมัน พลังไฟฟ้า ถ่านหิน ไม้ฟืน ไม่มีใครที่ดำรงชีวิตโดยปราศจากสิ่งเหล่านี้ ไฟฟ้า รถยนต์ ในบ้านหุงอาหาร ต้องใช้ไฟแก๊ส ประโยชน์ใช้สอยคือพลังความร้อน ดังนั้นวิญญาณธาตุแห่งทักษิณมงคลจึงปกคลุมไปทุกหนทุกแห่ง มวลมนุษย์ได้ประโยชน์นับอนันต์ มนุษย์ได้รับการคุ้มครองจากสวรรค์ ได้รับความอบอุ่นขนาดนี้ แต่กลับมีความเห็นแก่ตัว ไม่ยอมให้ความอบอุ่น กลับคิดแผ่ขยายโลก โดยไม่ยอมสละความอบอุ่นแม้แต่น้อย กลับรับเพียงฝ่ายเดียว คนที่ไม่รู้จักจ่ายออกบ้าง เขาคิดว่าตนเองทำทุกสิ่งทุกอย่างไว้หมด แต่ความเป็นจริงกลับสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง และเป็นคนที่โง่ที่สุดด้วย ชาวโลกได้แต่ใช้พลังธาตุแห่งทักษิณมงคล แต่ไม่รู้จักสะสม ดังนั้น ปัจจุบันจึงได้รับอันตรายคุกคามจากพลังงาน อย่างเช่น ไม้ฟืนเผาหมดแล้ว จะปลูกทดแทนสักต้นต้องใช้เวลาหลายปี จึงพูดว่ารักษาไว้ยาก ทำลายนั้นง่าย เพราะเหตุฉะนี้หวังว่าชาวโลกต้องถนอมบุญไว้มากๆหน่อย มิฉะนั้นพอหมดบุญเวรก็ตามมา จึงต้องช่วยเหลือผู้อื่น ให้ความอบอุ่นแก่คนอื่นบ้าง แน่นอนทีเดียวย่อมได้รับความอบอุ่นจากเขาด้วย อันนี้เป็นการย้อนกลับของแสงและควรปฏิบัติตาม 4 ข้อเพื่อปรับปรุงตนเองให้สมบูรณ์ 1. ทักษิณมงคลทำให้ชีวิตเติบโตยืนยาว ผู้ที่ไม่รู้จักขยายเปลวไฟแห่งชีวิต ต่อชีวิตของเขาจะอับเฉาเดียวดาย ทักษิณมงคลเหมือนผู้ที่กำลังเจริญเติบโต เลือดลมแข็งแรง ความอบอุ่นสมบูรณ์ มีชีวิตชีวา ในขณะที่เจ้านำความอบอุ่นไปดูแลผู้อื่น ให้ความอบอุ่นคนอื่น เพื่อกำจัดความเย็นชามืดมัว ความเห็นแก่ตัวอย่างเย็นชา ความอบอุ่นเหมือนไฟ สามารถส่องความสว่างให้แก่คนอื่นได้ ให้ความอบอุ่นแก่ผู้อื่น แต่จงอย่าปล่อยจนสุดตัว จะเป็นการเล่นกับไฟและจะเผาตนเอง
2. เดินทางในตอนกลางคืนจะต้องถือตะเกียงไปด้วย คือต้องเชิญทักษิณมงคลไปด้วย เพื่อหลีกเลี่ยงในการตกลงคูข้างๆ หรือชนเสาไฟฟ้า ไฟคือเทพสว่างของเจ้า เจ้าหลีกเลี่ยงมันไม่ได้ ชาวโลกชอบดับไฟ ทำเสื่อมเสียศีลธรรม ก่ออกุศลในความมืด จึงทำให้ดวงใจสีแดงต้องเปลี่ยนสีลงทันที โดยถูกขนานนามว่าใจดำ ถ้าเช่นนั้น เจ้าก็ขาดจากวิญญาณธาตุแห่งทักษิณมงคล 3. ปล่อยใจและเลืองกาม เลือดลมเสื่อมสลายดังเช่นน้ำมันธาตุไฟมากไป ทำให้อยู่ในสภาวะขาดแคลนพลังงาน เกิดอันตรายได้ คนแม้จะมีเลือดสมบูรณ์ แต่หากไม่รู้จักถนอมใช้ เพราะย่างเข้าสู่วัยกลางคนยังไม่ทันแก่ก็อ่อนแอ ร่างกายมีโรคมาก ดังนั้นควรรู้จักถนอมเลือดเนื้อไว้ อย่างเหมือนตะเกียงน้ำมันหมดแล้วจะดับสิ้นไปเอง 4. ชาวโลกควรถือคติเผาผลาญตนเอง ให้ความสว่างผู้อื่น ภาพพจน์ของทักษิณมงคลคือการเผาผลาญตนเอง เพื่อให้ชีวิตตนเองสว่างขึ้น ขจัดเมฆหมอกอันมืดมัวให้หมดไป ส่องสว่างได้เป็นพันไมล์เพื่อให้ชาวโลกได้เห็นทิศทางตนเองก็ไม่หลงทาง ดังเช่นไฟถนน ดูเหมือนส่องสว่างให้ผู้อื่น ที่จริงแล้วส่องสว่างให้ตนเอง ด้วยเหตุฉะนี้ มนุษย์ควรอุทิศความน้อยนิดของตน เพื่อกอบกู้มวลมนุษย์อันไพศาล เจ้าเปรียบประดุจไม้ขีดไฟก้านเล็กๆ โดยมีชีวิตเล็กๆ ไปจุดไฟในดวงใจของแต่ละคนให้สว่างขึ้น ดังนั้น ดวงไฟของเจ้าได้ปรากฏตัวอยู่ในดวงใจแต่ละดวงให้สว่างขึ้น โดยเหตุนี้ การดับการตายของเจ้าก็ได้เกิดใหม่ เทพไฟใช้ความร้อนให้เกิดพลังไปช่วยชาวโลกได้ทำงาน มนุษย์ไม่กล้าเข้าใกล้ตัวมัน มันได้ใช้จิตวิญญาณเต็มกำลังเพื่อการเผาไหม้ มนุษย์ต้องการเรียนรู้จิตวิญญาณแบบนี้ จึงสามารถยืดวิญญาณชีวิตของตนเอง โดยไม่มีวันดับสูญ วันนี้ชมทักษิณมงคลเพียงเท่านี้ก่อน อาตมาจะพานายหยางเซินกลับไปพักผ่อนยังสำนัก วันหน้าค่อยมาเยี่ยมคารวะท่านเทพเจ้าอีก มีอะไรที่ผิดมารยาทขอให้ท่านเทพเจ้าโปรดอภัยด้วย หยางเซินเหน็ดเหนื่อยมากแล้ว วันหลังค่อยมาคุยต่อ ขอส่งท่านทั้งสองกลับสำนัก กราบขออภัยในความผิดพลาด ขอท่านเทพเจ้าได้โปรดอภัยด้วย ผมนั่งบนดอกบัวเรียบร้อยแล้วครับ ขอเชิญท่านอาจารย์ออกเดินทางได้ สำนักเสเฮียงตึงถึงแล้วล่ะ หยางเซินลงจากดอกบัววิญญาณกลับเข้าสู่ร่างดังเดิม